ก่อนที่มึงจะมาแซะสถาบันเนี่ยนะมึงก็รู้อยู่แล้วว่าโครงการทหารพันธุ์ดีเป็นของพระเทพ
ธุรกิจปลูกผักขายชื่อว่าทหารพันธุ์ดี ท่านอาจจะเคยได้ยิน ก็คือใช้พื้นที่ที่มีนั่นแหละเอาไปปลูกผักด้วยค่าแรงก็ฟรีเงินไปไหนไม่รู้ครับเนี่ยเข้ากระเป๋าใคร
โครงการนี้มีตั้งแต่พ.ศ. 2559 ตั้งแต่มึงยังไม่เข้ามาเล่นการเมืองจิรัฏฐ์ถ้ามึงแซะมึงอยากรู้มึงต้องไปเรียนรู้ก่อนที่มึงจะมาแซะในสภา
กลายเป็นประเด็นขึ้นมาค่ะหลังจากที่นายจิรัฏฐ์ ทองสุวรรณ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลได้มีการอภิปรายในสภาพาดพิงไปถึงโครงการทหารพันธุ์ดีว่าไปแย่งรายได้จากพ่อค้าแม่ค้าล่าสุดค่ะผู้ใช้โซเชียลหนึ่งได้มีการออกมาเบิกเนตรให้ตาสว่างนะคะจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะสืบเนื่องจากที่นายจิรัฏฐ์ ทองสุวรรณ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลอภิปรายในการแถลงนโยบายรัฐบาลเรื่องปฏิรูปกองทัพว่าไม่อยากใช้คำปฏิรูปกองทัพที่ขัดใจคือไปเอาท่านสุทินคลังแสงมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเมื่อเห็นท่านให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนก็ไม่มีหวังจริงๆท่านสุทินไม่รู้ท่านเชื่อได้ยังไงว่ามีการปฏิรูปกองทัพในปี 2570 เรื่องปรับลดจำนวนนายพลในกองทัพที่ดินกองทัพมีจำนวนมากเอาไปทำธุรกิจนอกจากนี้ยังกล่าวถึงเรื่องธุรกิจปลูกผักขายชื่อว่าทหารพันธุ์ดีท่านอาจจะเคยได้ยินใช้พื้นที่ที่มีเอาไปปลูกผักด้วยค่าแรงก็ฟรีเมล็ดพันธุ์ก็ฟรีน้ำก็ฟรีรถยนต์ที่ใช้ก็ฟรีน้ำมันฟรีเอาผลผลิตไปขายในตลาดนัดแข่งกับแม่ค้าพ่อค้าในราคาที่ถูกกว่าแม่ค้าพ่อค้าก็ต้องรอวันที่ท่านไม่มาถึงจะขายได้ใช่ไหมครับเงินไปไหนไม่รู้เข้ากระเป๋าใคร
ธุรกิจปลูกผักขายชื่อว่าทหารพันธุ์ดี ท่านอาจจะเคยได้ยิน ก็คือใช้พื้นที่ที่มีนั่นแหละเอาไปปลูกผักด้วยค่าแรงก็ฟรี เมล็ดพันธุ์ก็ฟรีน้ำก็ฟรีเครื่องยนต์รถยนต์ที่ใช้ก็ฟรีน้ำมันฟรี แล้วก็เอาผลผลิตไปขายในตลาดนัดแข่งกับแม่ค้าพ่อค้า ในราคาที่ถูกกว่า มีรถหวานเย็นแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วแม่ค้าพ่อค้า ก็ต้องรอวันที่ท่านไม่มาเขาถึงจะขายได้ใช่ไหมครับ เงินไปไหนไม่รู้ครับเนี่ยเข้ากระเป๋าใคร
ล่าสุดผู้ใช้โซเชียลหนึ่งได้ออกมาฟาดกลับโดยบอกว่าติดใจอยู่เรื่องหนึ่งกรณีจิรัฏฐ์ สสก้าวไกลถามถึงโครงการทหารพันธุ์ดีเงินไปไหนเข้ากระเป๋าใครจะบอกให้นะว่าก่อนที่จะมาแซะสถาบันก็รู้อยู่แล้วว่าโครงการทหารพันธุ์ดีเป็นของพระเทพโครงการนี้มีมาตั้งแต่พ.ศ.
2559 ตั้งแต่ที่จิรัฏฐ์ยังไม่เข้ามาเล่นการเมือง ถ้าอยากแซะก็ต้องไปเรียนรู้ก่อนจะมาแซะในสภา จะบอกให้ว่าความดีของโครงการทหารพันธุ์ดีเป็นยังไง เขาปลูกผักและโครงการนี้ทำให้ทหารหลายๆหน่วย เรียนรู้ได้ว่าการเพาะเม็ดพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นหน้าดิน ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเป็นสารเคมี ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ เมื่อเขาทำได้เขาผลิตได้มีความสำเร็จ เขาก็จะเอาความรู้นี้ไปแจกจ่ายให้กับทหารกองอื่น
พี่ไปติดใจอยู่เรื่องหนึ่ง จิรัฏฐ์เนี่ยสสก้าวไกลกูรู้แค่ว่ามึงชื่อจิรัฏฐ์แค่นั้นแหละ มึงถามถึงโครงการทหารพันธุ์ดี เงินไปไหนเข้ากระเป๋าใคร จิรัฏฐ์กูจะพูดให้มึงฟัง ก่อนที่มึงจะมาแซะสถาบันเนี่ยนะมึงก็รู้อยู่แล้วว่าโครงการทหารพันธุ์ดีเป็นของพระเทพโครงการนี้มีตั้งแต่พ.ศ. 2559 ตั้งแต่มึงยังไม่เข้ามาเล่นการเมืองจิรัฏฐ์ถ้ามึงแซะมึงอยากรู้มึงต้องไปเรียนรู้ก่อนที่มึงจะมาแซะในสภากูจะพูดไล่ๆให้มึงฟังว่าความดีของทหารพันธุ์ดีเนี่ยเป็นยังไงบ้างโครงการทหารพันธุ์ดีเขาปลูกผักแล้วเมื่อโครงการนี้ทหารหลายๆหน่วยเนี่ยเรียนได้รับรู้ได้ศึกษาได้ว่าการเพาะเม็ดพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นหน้าดินไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นสารเคมีไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เมื่อเขาทำได้เขาผลิตได้มีความสำเร็จเขาก็จะความรู้พวกนี้ไปแจกจ่ายให้กับทหารกองอื่นกองพันอื่นจังหวัดอื่นให้ได้เรียนรู้และก็เป็นตัวอย่างเหมือนกับลูกโซ่
เขาเริ่มปลูกเริ่มทำมาเพื่อให้บรรดาแม่บ้านบรรดาข้าราชการทหารประหยัดค่าใช้จ่าย เอาไว้กินกันในครัวเรือน แล้วที่เหลืออะไรที่ขายได้แบ่งปันได้ และเงินที่ได้มาจะเข้ามาในโครงการเป็นเงินหมุนต่อไป หายโง่หรือยัง ทหารแต่ละหน่วยที่ปลูกผักเขาเอาใส่ถุงมานั่งแจกชาวบ้านหน้ากองพัน เคยเห็นบ้างไหม เนี่ยแหละที่เขาเรียกว่าทหารพันธุ์ดี ก่อนที่จะมาแซะสถาบันต้องไปเรียนรู้ก่อน อย่าแสดงความไม่ฉลาดออกมา
เอาความรู้ไปสอนต่อๆไปเขาเริ่มปลูกเริ่มทำมาเนี่ยนะเพื่อให้บรรดาแม่บ้าน บรรดาข้าราชการทหาร ประหยัดค่าใช้จ่ายเอาไว้กินกันในครัวเรือน แล้วที่เหลืออะไรที่ขายได้แบ่งปันได้ แล้วเงินที่ได้มาเนี่ยก็เข้ามาในโครงการเป็นเงินหมุนต่อไป เป็นการลงทุนหมุนเวียนต่อไป หายโง่หรือยังทหารกี่กองพันกี่หน่วยที่เขาปลูกผักเนี่ยเขาเอาใส่ถุงมานั่งแจกชาวบ้านข้างหน้ากองพันตั้งบนโต๊ะเนี่ยพวกมึงเคยเห็นไหมนี่แหละเขาเรียกว่าทหารพันธุ์ดี ก่อนที่มึงจะมาแซะสถาบันเนี่ยมึงต้องไปเรียนรู้ก่อนอย่าแสดงความไม่ฉลาดออกมา
สสก้าวไกลแต่ละคนนี่ยังไงคะ คัดมาแล้วทั้งนั้นใช่ไหมคะ คัดมาแต่คนที่ฟาดเก่งๆ แต่ไม่เน้นหาข้อมูลความรู้ใช่ไหมคะ เห็นพฤติกรรมของสสพรรคก้าวไกลแต่ละคนแล้วทำให้คิดไปอย่างอื่นไม่ได้จริงๆค่ะ
Top Exclusive เปิดเรื่องลึกล้วงข่าวลับ รู้ก่อนใคร เสิร์ฟให้ถึงมือคุณทุกวัน สมัครสมาชิกวันนี้แบบรายปีจาก 1,800 บาท พิเศษตอนนี้ 1,500 บาทเท่านั้น สมัครได้แล้ววันนี้ 02 114 6777 ร่วมสนับสนุนเรานำเสนอความจริง